ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปนะคะ วิดีโอนะคะที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับOT ค่ำคืนนี้นะคะ ที่เราลุยกันเดี๋ยวก็ขอ มาอัปเดตนะคะว่างานของเรานะคะ ขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างนะคะ step งานเป็นเช่นไรนะคะ ก็ ในหมวดของงานสีนะคะ ก็คือเราจะทำการนะคะโป๊ะนะคะ โป๊ะชิ้นงานนะคะ ตามแนวตะเข็บงานเชื่อมนะคะ เพื่อที่เราได้ทำสีแล้วนะคะ งานจะได้ออกมาเรียบเนียนนะคะ เป็นเนื้อสีเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะลงการโป๊ะนะคะ เราก็จะทำการขัดนะคะ ขัดชิ้นส่วนของเหล็ก ที่เป็นแนวงานเชื่อมนะคะ ให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำการเอาทินเนอร์เช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของโหมดการโป๊ะสีแล้วนะคะ ก็ โป๊ะกันในลักษณะงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการขัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ลวดลายนะคะลวดลายหรือโทนสีก็คือลูกค้าขอมาในสเปค โทนสีแบบไหนนะคะ ก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็ จัดให้ตาม step นะคะ ตามคำขอนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง อันนี้ก็คือในโหมดของขั้นตอนการฉีดสีนะคะ ก็โอเคนะคะ งานสีผ่านไฟนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามา น้องๆให้ใช้ผ้าปิดจมูกไม่ใช้นะคะ บอกว่าหายใจไม่ค่อยคล่องนะคะ ไม่เซฟเลยนะคะ ก็มาชม ในส่วนของขั้นตอนการ จัดวางระบบโครงสร้างแล้วก็ช่วงล่างกันบ้างนะคะ ว่า แนวงานเราเป็นยังไงสเปคการจัดแบบจัดวางเป็นยังไงนะคะ ก็คือ สเปคงานการจัดวางช่วงล่างของเรานะคะ ก็คือ เราจะเน้นนะคะ แก้ไขได้ตรงจุดนะคะ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะคะ ในการ ถ้ามีอะไรพังตรงไหนนะคะ ก็คือ เราสามารถแก้ไขได้ตรงจุดนะคะ ก็สังเกตง่าย ๆ ก็คือ การจัดวางระบบเกียร์ของเราด้านหน้านะคะ ก็คือเราจะทำการใช้น็อตยึดนะคะ ชิ้นส่วนอะไหล่แต่ละจุดนะคะ เพื่อที่ ถ้าอะไหล่เราพังหรือว่ามีปัญหานะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว คัสซีตั้งแต่ด้านล่างนะคะ จนถึงตัวเหล็ก วางดัมนะคะ ด้านบนนะคะ ถ้าให้สังเกตดีๆนะคะ ก็คือจุดงานเหล็กที่เราดามนะคะ1จุดนะคะ จุดตรงนี้นะคะ2จุดตรงนี้นะคะ3จุดตรงนี้นะคะ4จุดตรงนี้นะคะ งานทุกจุดนะคะ เราจะ สร้าง สร้างความแข็งแกร่งนะคะ ให้กับตัวโครงสร้างของเราเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะ ช่วย save นะคะ เวลาถ้าเราขนหนักๆแล้วทำยังไงให้โครงคัสซีของเราได้อยู่คงรูปนะคะ กับการใช้งานของเราไปนานๆนะคะ แล้วก็งานเชื่อมของเรานะคะ เราเน้นเลย และตัวนี้จะเป็นจุดขายของอนันต์การช่างเลยนะคะสำหรับ งานเชื่อมแน่นๆ โครงสร้างเนียนๆนะคะ ตาม ตะเข็บแนวงานแบบนี้นะคะ ที่เราคัดสรรช่างเชื่อมฝีมือดีนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ช่างเชื่อมฝีมือดีมากๆนะคะ ที่เราคัดสรรกันมานะคะ ก็ไม่อยากให้เชื่อในการ ผลงานนะคะ ยังไงลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่ฐานการผลิตของเรานะคะ ที่อู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ มาชมว่าเราผลิตกันยังไงเหล็กเราใช้กันแบบไหนนะคะ ทีมงานช่างเรา ผลิตกันกี่คนนะคะ วันหนึ่งเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ลองมาเยี่ยมชมนะคะ ก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันนะคะ ราคาคู่กับงานคุณภาพแน่นอนนะคะ <coughs> ก็คันนี้นะคะจะเป็นแหนบ7 เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างของหนุ่มช้างจัมโบ้ดัมนะคะ ทำไมถึงต้องเรียกว่าหนุ่มช้างจัมโบ้ดัมก็คือตัวนี้จะเป็นรถอีแตน4ล้อช่วงล่างใหญ่นะคะ เป็นตัวดัมนะคะ สามารถแปลงใส่6ล้อในอนาคตได้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นสเปคของลูกค้าจากทางโซนวังยายทองนะคะ ก็คันนี้ดัม4ตันนะคะ ให้ชมแนวเชื่อมตามตะเข็บแนวงานนะคะ แล้วก็คัสซีของเรานะคะ ก็คือเราจะมีการดามเหล็กด้านในทุกจุดนะคะ ตัวนี้กระบะปูพื้นด้วยเหล็กรองน้ำเหล็กรางน้ำ3 นิ้วนะคะ อันนี้ให้ชมแนวงานเชื่อม คันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมช่างที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานกันนะคะ งานเชื่อมเนียนๆที่เราขอโชว์ ผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระจังแบบกระโปรงนะคะ เราก็จะมีทีม ตัวเก็บงานแล้วก็ทีมล็อกเฟรมไว้นะคะสำหรับ อันนี้ก็คือชุดอุปกรณ์ติดตั้งหูดัมนะคะ การยกดัมนะคะ จัดวางได้สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ อันนี้นะคะก็ให้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมแนวจุดไหนนะคะ เราจะเก็บรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะ ลูกค้าเห็นแล้วนะคะ ก็คือต้องขอบอกว่าลูกค้าชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะคะ ในผลงานก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคิว ทุกออเดอร์ที่ ได้มอบหมายงานกันมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างของหนุ่มช้างจูเนียร์นะคะเป็นรถอีแตน4ล้อไม่ดำนะคะคันนี้ ก็คืนนี้เราลุยกันอยู่นะคะช่วงนี้ จนถึง4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับตัวโครงสร้างนะคะกับรถอีแตน6ล้อดำนะคะคันนี้เป็นเพาเอฟนะคะเกียร์กลางนะคะ อันนี้ให้สังเกตแนวงานเชื่อมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวเหล็กนะคะเราก็จะทำการดามเหล็กคัดซีด้านในให้อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับตัวรถโครงสร้างดำของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของตัวรถอีแตน6ล้อดำนะคะเป็นตัวคัดซี6นิ้วนะคะ ก็ทีมงานก็เลิกกัน3 ทุ่มไปบ้างแล้วนะคะก็ยังเหลือทีมงาน บ้างอยู่นะคะตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็จะเป็นรถอีแตน6ล้อดำเช่นเดียวกันนะคะตัวใหญ่ตัวท็อปเลยนะคะก็คันนี้จะพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะก็คือ ลูกค้าขอโครงสร้างในระบบ ตาไฟ D-Max มานะคะ คันนี้จะเป็นเพลาท้ายคณะของ Isuzu 115นะคะชุดแหนบ7 เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปเช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้สังเกตดูงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะคะก็คือเราจะทำการนะคะ ใช้น็อตยึดนะคะกับชิ้นส่วนของอะไหล่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะถ้าตัวระบบเครื่องยนต์ถ้าเราได้วางตัวระบบนะคะเราก็จะทำกระจังนะคะที่สามารถยึดถอดน็อตออกได้นะคะ อันนี้เพลาท้ายคันหน้าของ115นะคะชุดแหนบ7 เซนนะคะเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะกับแนวงานเชื่อมแน่นๆโครงสร้างเนียนๆนะคะช่วงนี้จะมืดนิดนึงนะคะ ก็คันนี้เป็นเกียร์โตโยต้านะคะ 3L Slow Serve Low High นะคะ เพลาท้ายคันหน้า115ชุดแหนบ7 เซนนะคะ แล้วก็กระบะนะคะที่เราทำขึ้นมานะคะเราก็จะปูพื้นด้วยเหล็กขนาดหนา3 มิลนะคะแล้วก็เหล็กฉากตั้งนะคะเราจะใช้เหล็กฉากตั้งขนาด หนา4 หุนนะคะ แล้วก็รองรับการตั้งฉากที่แน่นหนานะคะ ด้วยเหล็กขนาด หนานะคะ3 หุนนะคะ ประกบชิ้นส่วนฉากตั้งนะคะ ยึด อันนี้ฉากตั้ง4 หุนใช่ไหมป๊า เราใส่5 หุน ได้ไหม ก็สเปคมาตรฐานของเราก็คือจะ4 หุนนะคะ
เจาะมันโพด
โอเค จะเจาะมันโพดใช่ไหม โอเคอ่ะโอเคนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ กับภาพบรรยากาศเก็บงานของเราค่ำคืนนี้นะคะ ลงวันที่ไว้ก็คือวันที่ 22 ธันวาคม 2559 นะคะ ที่ OT 4 ทุ่มนะคะ กับทีมงานอนันต์การช่างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า รถของเรานะคะ ช่วงนี้ยังจะอยู่ในขั้นตอนของการ โหมดในของการผลิตนะคะ เพราะว่าในส่วนของที่สำเร็จรูปนะคะ เราก็ได้ทำการจัดส่งมอบทยอยกันออกไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะไม่มีรถ พร้อมที่จะสมบูรณ์ให้ได้ชมกันนะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ ฐานการผลิตของเรานะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมนะคะ กับผลงานของเราได้นะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ก็ถ้ายังไงสนใจนะคะ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่า เราสามารถนะคะผลิตนะคะ แต่ละเดือนนะคะ ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ยังไงก็แวะเวียนมาคุยกันได้นะคะ วันนี้อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เล็ก มาอัปเดตให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้านะคะ จะมา อัปเดตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ YouTube ของเรานะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการเยี่ยมชมนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ผลงานของเรานะคะ ก็ทาง YouTube แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ชมรมนะคะ ยังไง วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ